นิสัยเล็กๆ ยิ่งทำยิ่งดีกับตัวคุณ คุณหรือเปล่าครับ ที่อยากจะสร้างนิสัยสำเร็จ และแน่นอนว่านี่คือ 7 สิ่งที่คุณจะฝึกได้ก่อน ถ้าเกิดว่าคุณฝึกมากกว่านี้ก็สามารถฝึกได้นะครับ แต่ว่าอยากให้เริ่มต้นจาก 7 ข้อนี้ครับ ข้อแรกครับ ฝึกอ่านหนังสือเนี่ยวันละ 1-2 หน้าทุกวันทำได้ไหมครับทำไมต้องอ่านแค่วันละ 1-2 หน้า เพราะว่าสมองของเราเนี่ยไม่ชอบใช้พลังงานครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงให้เราเนี่ยเป็นคนที่รักความรู้ชอบอ่าน ทำแค่วันละ 1-2 หน้าก็พอครับ แล้วคุณค่อยๆเพิ่มปริมาณนะ เช่น อาทิตย์นี้อ่าน 2 หน้า อาทิตย์หน้า 3 หน้า อาทิตย์ถัดไปเนี่ย4 หน้าเป็นต้น เพราะแน่นอนว่าถ้าสมองเนี่ยไม่ชอบใช้พลังงาน มันก็จะทำอยู่แค่ 1-2 วันครับ นอกจากนั้นก็ไม่ทำเลยครับ และข้อที่ 2 ครับ บางท่านเนี่ยไม่ชอบอ่าน ก็ฟังเป็น podcast เอาก็ได้นะครับ วันละครึ่งชั่วโมง อย่างโอป้าก็ฟังทุกวันเลยครับ แล้วก็ take note เอาไว้จะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อความนั้นที่เราได้ฟังมา ข้อ 3 ครับ นั่งสมาธิสำนึกรู้คุณตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณสรรพสิ่ง เชื่อมต่อกับตัวเอง คนสำเร็จเนี่ยเขาจะมีนิสัยโฟกัสจดจ่อ ส่วนหนึ่งก็มาจากการนั่งสมาธิ สวดมนต์ เล่นโยคะนะครับ ข้อที่ 4 ครับ วางแผนสิ่งที่คุณต้องทำก่อนนอน แล้วก็ทบทวนมันตอนเช้า สิ่งสำคัญคือก่อนนอนเนี่ยจะต้องวางแผนว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไร พรุ่งนี้เช้าก็ทบทวนแผนก่อน ก่อนที่คุณจะเริ่มทำอะไรครับ ขั้นตอนที่ 5 เนี่ยหลายคนลืมไปเลยนะครับ ก็คือการชื่นชมตัวเอง สังเกตไหมว่าในแต่ละวันเนี่ยเราโทษตัวเองบ่น กรนด่า หรือว่าเราขอบคุณตัวเอง เราชื่นชมตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยก็ตาม ให้ชื่นชมตัวเองเข้าไว้ ที่ทำทุกอย่างได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ก็ตามนะครับ ข้อที่ 6 ครับ ออกกำลังกายอยู่เสมอ เที่ยวพักผ่อนบ้าง บางครั้งเนี่ยการรีแลกซ์จิตใจมันก็ดีนะครับทำให้คุณเนี่ยได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆ ข้อที่ 7 ครับ คุณจะจ่ายเงินและออมเงินให้ตัวเองทุกวัน หยอดเงินใส่กระปุกของคุณหรือว่าโอนเข้าบัญชีอิสรภาพทางการเงินครับ คนส่วนมากครับไม่ค่อยออมเงินให้กับตัวเอง มีแต่ออมให้กับคนอื่น ก็คือเปย์คนอื่นนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออมเงินทำได้จากการที่คุณนี่มีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ ให้คุณหักออกไป 10-20% แล้วก็เก็บออมเอาไว้นะครับทำแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนครับ เงินของคุณเนี่ยจะกลายเป็นหาทองคำที่ดึงดูดเงินด้วยกันเข้ามา สิ่งสำคัญคือเราจะต้องออมให้จบก่อน ค่อยนำไปใช้จ่ายนะครับ สิ่งสำคัญคือทำเพื่อตัวเองก่อน อย่าเพิ่งทำเพื่อคนอื่นนะครับ ให้ตัวเองมีความสุขก่อน จากนั้นค่อยกลับไปช่วยคนอื่นก็ได้ สิ่งสำคัญนะครับก็คือ อยากให้คุณเริ่มทำ7ข้อนี้ทำทุกวันครับ และถ้าเกิดว่าคุณทำมันบ่อยๆเก่งขึ้น ค่อยขยับเป็นข้อ 8 9 10 และอื่นๆก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ